หนูรู้สึกเหมือนหนูไม่ได้เจอพี่เนยนานมากเลยอะวันนี้หนูก็เลยแบบเหมือนไปเดินสายกับพี่เนยแล้วพี่เนยอะนั่งข้างๆอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบชอบแกล้งพี่เนยเนยก็จะหลับปุ๊บกำลังจะหลับตาหนูบอกพี่เนยอย่างเงี้ย <laughs> แล้วพี่เนยฮะ
さよなら黒ท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
ทุกคนวันนี้แบบไปเดินสายโปรโมทคือหนูว่าเดินสายมาเมื่อวานด้วยแต่เหมือนเมื่อวานอาจจะเป็นแบบอัดหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มีรายการสดให้ทุกคนดู ก็แบบเป็นอัด เอ้ยอัดอาจจะมีอ๋ออาจจะมีปล่อยๆมาบ้างแต่ก็เป็นอัดหมดเลยแต่วันนี้งงจริงนะคือเหมือนพอแบบตื่นเช้าใช่ป่ะแล้วสมองมันก็แบบยังไม่ตื่นอะไรเงี้ย <laughs> ตอนไปรายการแรกๆก็แบบพูดผิดพูดถูก บ้าง <laughs> หนูรู้สึกเหมือนหนูไม่ได้เจอพี่เนยนานมากเลยอะวันนี้หนูก็เลยแบบเจอเหมือนไปเดินสายกับพี่เนยแล้วพี่เนยอะนั่งข้างๆอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบชอบแกล้งพี่เนย แบบพี่เนยนั่งข้างๆแล้วก็แบบหลับ เหมือนแบบว่ากำลังจะเข้าแล้วเขานัดครึ่งตอนนั้นประมาณ20กว่าๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วพี่เนยก็หลับไปแล้วอะไรเงี้ยหนูก็แบบว่า ตอนแรกก็เรียกว่าพี่เนยพี่เนยแล้วหันไปเห็นว่าพี่เนยกำลังจะหลับพอดีก็เลยแบบว่าเรียกมาชวนคุยแล้วสักพักนึงพี่เนยก็บอกว่าอ๋อเคเคอะไรอย่างงี้เนยก็จะหลับปุ๊บกำลังจะหลับตาหนูบอกพี่เนยอย่างเงี้ย <laughs> แล้วพี่เนยฮะ ใช่แล้วหนูก็บอกว่าเราเล่นเราเล่นเราเล่นนอนนอนนอนแล้วพอหนูเรียกจบใช่ป่ะปึ๊บพี่เขาก็บอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวน้องใส่ไวเลสแล้วก็ไปสัมภาษณ์เลยคือพี่เนยยังไม่ได้นอนเลย5 วิก็ไม่ถึง <laughs> แล้วแบบว่าตอนนั่งว่างๆอ่ะหนูก็นั่งแบบตรงข้ามพี่เนยกับพี่หวานใช่ป่ะแล้วก็มีพี่น้ำหนึ่งแล้วทีเนี้ยหนูก็แบบมองหน้าพี่หวานหนูก็แบบเกิดความเอ็นดูอีกแหละเกิดความเอ็นดูลึกๆในใจอะไรเงี้ยแล้วก็เลยมองหน้าพี่หวานอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนพี่หวานก็รู้ว่าแบบหนูจะพูดอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า นันตา นันตาหวานอะไรเงี้ยแล้วก็จะบอกเรียกแบบนี้หนูก็บอกว่าเหมือนหนูพูดอะไรสักอย่างเหมือนหนูพูดว่าแบบเนี่ยพี่ตาหวานนะเป็นลูกหนูอะไรเงี้ยแล้วพี่เนยก็พูดว่าพี่ไม่ใช่ลูกหรออะไร feel เนี้ยหนูก็บอกว่า ไม่ใช่พี่เนยไม่ใช่ลูกพี่เนยเป็นพี่ส่วนพี่หวานนะเป็นน้องพี่เนยก็เลยว่าฮะหมายความว่าไงอันนี้ดูที่หน้าเหรออะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าเปล่ามันไม่ใช่แบบนั้นพี่เนยหนูไม่เคยมองพี่เนยแบบนั้นอะไรเงี้ยพี่เนยก็น่ารักอะไรเงี้ย พี่หวานก็เลยบอกว่าก็นี่ไงพี่หวานน่ะ2 ขวบส่วนพี่เนยอ่ะ4 ขวบหนูบอกว่าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ พี่เนยอ่ะ2 ขวบส่วนพี่หวานอ่ะ6 เดือนพี่หวานก็แบบ จังหวะช็อตอ่ะ ฉันเดินมาทำงานได้ยังไงอะไรประมาณนี้ <laughs> พี่เป้เหรอ พี่เป้กี่ขวบพี่เป้กี่ขวบแล้วอ่ะ20เท่าไหร่ พี่เป้20เท่าไหร่แล้วนะ24ใช่พี่เป้อายุ24ขวบ พี่หวาน6เดือน พี่เป้24พี่เนย4ขวบไม่พี่เนย2ขวบจบนะทุกคนส่วนพี่ไข่ก็คือวันนี้พี่ไข่แบบพี่ไข่ต้องเรียนไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วเวลามีเวลาว่างพี่ไข่ก็แบบนั่งเขียนนั่งเขียนนั่งเขียนอย่างเดียวเลยอะ สู้ชีวิตมากวัยรุ่นสร้างตัว1 2 3 4ได้คุยกับสิกไหมอ๋อสิกกี้เหรอสิกกี้คุยเดินไปซื้อขนมด้วยกันอ๋อ คือสิกอะบอกว่าวันเมื่อวานบอกว่าเนี่ยหนูบอกว่าหนูอยากกินของหวานอยากกินพวกไอติมอะไรแบบนี้ใช่ป่ะสิกก็บอกว่าสิกอะก็อยากกินเหมือนกันสิกอะอยากกินเค้กอยากกินเค้กที่แบบวาดได้เหมือนเป็นศิลปะข้างหน้าเคยเห็นไหมทุกคนที่แบบตาม IG ที่เขาขายอะไรเงี้ยนี่ก็เลยว่าอ๋อเออมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยแต่สิกบอกว่าแต่เราอะไม่ได้อยากเป็นคนวาดเราอยากให้เพื่อนวาดแล้วเราก็เป็นคนกินหนูก็แบบ หึ แล้วคือไงแล้วคือให้ไปวาดให้แล้วคือให้คนวาดกินไหมหรือว่าวาดเสร็จแล้วก็คือเพื่อให้สิกกินสิกบอกว่าใช่ก็คือให้เพื่อนวาดเลยหลายๆคนเลยแล้วเดี๋ยวสิกอะขอกินนะที่เพื่อนวาด คืออะหยังอะอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ไปเจอที่แบบที่ร้านสะดวกซื้อใช่ไหมคะก็เดินไปบอกว่าเนี่ยสิกอันนี้เหมาะมากเลยมันเป็นขนมกระดาษอะแล้วก็เหมือนมีปากกาเขียนเหมือนเป็นแบบว่าเป็นสีสีเขียนอะไรเงี้ยนี่ก็เลยถามสิกว่าสิกเอาอันนี้ไหมล่ะเดี๋ยวเขียนให้แล้วเธอก็กินเข้าไปสิกบอกน่าสนใจนะเฮ้ยเอายังไงดีอะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบสิกต้องการแบบนี้จริงๆเหรอวะ คืออยากกินศิลปะเพื่อนเหรออยากกินผลงานสร้างสรรค์ศิลปะโดยเพื่อนเราเหรออะไรแบบเนี้ยหนูก็แบบ ไม่เคยเจอนะคนแบบนี้แล้วหนูก็บอกว่าถ้าสิกอะให้เราวาดอะแล้วสิกมั่นใจใช่ไหมว่าสิกกินอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยสิกก็บอกว่าทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเดี๋ยวไว้นี่เลยวันเกิดเลยหรือว่าเทศกาลเนี่ยหนูเอาของไปให้เลยวาดแบบ handmade อะโดยมือหนูเองอะทุกคน <laughs> ทุกคนเคยเห็นหนูวาดปะอย่างแบบรายการที่ไปเวลาทายอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีใครทายหนูถูกนะว่าหนูวาดอะไรอะคือสมองหนูคิดอีกแบบนึงแต่หนูวาดอีกแบบนึงใช่หนูวาดในคู่มัน รอดูจี้รายการก็มาดีครับอุ้ยทุกคนหนูอ่ะดีใจมากที่หนูอ่ะได้ไปถ่ายรายการก็มาดีครับใช่ไหมคือเหมือนตอนแรกอะเขาลงตารางไว้แล้วก็ไม่ได้ไปเพราะว่า เหมือนช่วงนั้นหนูเขาเรียกว่าอะไรอะสถานการณ์บางอย่างทำให้หนูแบบว่า ไม่สามารถก็เลยแบบโดนแคนเซิลไปแล้วหนูก็แบบเศร้ามากเพราะว่าหนูอะชอบอะไรเกี่ยวกับว่าวาไรตี้ตลกใช่ไหมแล้วก็มันเป็นโอกาสที่หนูที่ดีที่แบบว่าหนูจะได้ไปแล้วหนูก็อยากไปมากเป็นรายการที่หนูอยากไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพราะว่าก็มีตลกรุ่นพี่อะไรมากมายอย่างเงี้ยปุ๊บหายอะไรอย่างเงี้ยก็แบบใจแป้วหนูก็เลยบอกว่า ถ้าแบบว่าหนู หนูแบบมีดวงก็คงได้ไปอะไรอย่างเงี้ยจนแบบว่าได้รอบนี้ได้ไปถ่ายนะคะ แกแบบดีใจมาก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 คือหนูก็ไม่รู้ว่าเขาแบบจะตัดออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็ทำสุดความสามารถของหนูแล้วที่ไหวพริบปฏิภาณหนูที่จะทำได้แล้วอะทุกคนจริงๆเพราะว่าคือ อย่างแรกคือการแบบเล่นตลกใช่ปะมันไม่อิงสคริปต์อยู่แล้วอะอาจจะเป็น point หนึ่งแต่ว่ามันไม่ตลอดไปทุกคนเข้าใจปะเขาก็จะแบบมีเพิ่มอะไรของเขาไปอะไรเงี้ยซึ่งแบบบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนไม่เคยฟังอะไรเงี้ยมันก็เกิดความแบบว่าเฮ้ยมันคืออะไรคะพี่ <laughs> อะไรอย่างงี้ ใช่ แต่พี่เขาก็บอกว่าเล่นไปเลยเล่นไปก่อนอะไรเงี้ย ใช่ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะรายการก็มาดีค่ะ <laughs> แบบช่วยแบบเป็นหน้าม้าไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ยน้องจี้ตลกมากเลย <laughs> แบบไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ยน้องจี้ตลกจังเลยครับทำไมน้องเป็นคนตลกอะไรเงี้ยแบบเป็นหน้าม้าแบบว่าเผื่อคนแบบผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยก็จะได้ เห็นคอมเมนต์ไง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.